สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเอกอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับรายการ My Style My Credit อี พี ที่ ยี่สิบสอง กันแล้วนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง MyWay ของผมด้วยนั่นเอง โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง เทคนิคการใช้บัตรเครดิตอย่างชาญฉลาดนั่นเอง ซึ่งผมเชื่อว่ามนุษย์เงินเดือนอย่างเพื่อนๆเนี่ยนะครับ หรือนักธุรกิจก็ตาม คงจะมีบัตรเครดิตเนี่ยอยู่ในมือกันอยู่แล้วแหละถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวใช่ไหม อ่าแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการใช้บัตรเครดิตให้คุ้มค่าที่สุดนั่นเอง เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาดูเทคนิคการใช้บัตรเครดิต เทคนิคแรกกันเลย นั่นก็คือการจำรอบบิลจ่ายบัตรเครดิตให้ขึ้นใจ โอเคละครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเรื่องของรอบบิลการจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาถูกต้องไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของรอบบิลเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องจดจำเพราะว่าอะไรครับ มันจะส่งผลต่อรอบการชำระเงิน ดังนั้นเนี่ยหากเราจำไม่ได้ เราจ่ายล่าช้า เราลืมจ่ายอ่ะตรงนี้เนี่ยนะครับหนึ่งมันจะส่งผลเรื่องของเครดิตบูโรของเราอ่าส่วนที่สองนะครับ สิ่งที่ตามมานั่นก็คือ ดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงกว่าดอกเบี้ยอื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครไม่อยากจ่ายดอกเบี้ยแพง ไม่อยากเสียเครดิต ต้องจำรอบบิลการจ่ายบัตรเครดิตให้ขึ้นใจกันเลยทีเดียว แล้วอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการจำรอบบิลนะครับ มันจะทำให้เรามีการใช้จ่ายนะครับ หรือยืดระยะเวลาการใช้จ่ายเนี่ยไปได้นานขึ้น สงสัยแล้วใช่ไหมครับว่ายังไง อ่ะสมมุติว่าผมมีบัตรเครดิตอยู่ใบหนึ่งตัดรอบทุกวันที่สิบนะครับ ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าผมมีการใช้จ่ายวันที่สิบเอ็ดนะครับ เราก็สามารถยืดระยะเวลาในการจ่ายบัตรเครดิตไปได้ถึงหนึ่งรอบบิลกันเลยทีเดียว ส่วนต่อมาก็จะเป็นเทคนิคที่สองนั่นเอง เมื่อเรามีการรูดซื้อสินค้าและบริการนะครับ ไม่ว่าจะจำนวนเล็กน้อยหรือจำนวนใหญ่ก็ตาม ส่วนตัวผมแล้วแนะนำว่าให้เพื่อนๆโอนเงินเนี่ยนะครับ ไปยังบัญชีที่มีการชำระบัตรเครดิตเลยทันที เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าหากเราไม่ได้มีการโอนเงินเนี่ยไปยังบัญชีนั้นโดยตรงทันทีนะครับ มันก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเงินในบัญชีเนี่ยฉันมีเยอะอยู่อีก ดังนั้นเนี่ยครับมันก็ส่งผลให้เรามีการใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรามีการโอนเงินหรือหักเงินจากในบัญชีไปเลยเนี่ยเราจะได้เห็นสถานะการเงินของเราอย่างชัดเจน ซึ่งยิ่งมีน้อยเท่าไหร่ครับ เราก็จะยิ่งประหยัดมากขึ้นถูกต้องไหมครับ โดยเทคนิคที่หนึ่งกับเทคนิคที่สองเนี่ยนะครับ มันก็จะนำมาสู่เทคนิคที่สาม นั่นก็คือสมัครหักบัญชีอัตโนมัติ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงจะมีบัตรเครดิตมากกว่าหนึ่งใบและมากกว่าหนึ่งค่ายถูกต้องไหมครับ นั่นหมายความว่าเราก็จะต้องจำ รอบการจ่ายเงินหรือรอบบิลเนี่ยนะครับหลายธนาคารปวดหัววุ่นวายไปหมด แต่ว่าการหักบัญชีอัตโนมัตินะครับมันจะมาช่วยเพื่อนๆในจุดนี้ เมื่อเรามีการใช้จ่ายและโอนเงินไปยังบัญชีใช่ไหมครับเราก็เพียงแค่สมัครหักบัญชีอัตโนมัติเอาไว้เท่านั้นนะครับพอถึงรอบเนี่ยธนาคารก็หักไปเองอัตโนมัติเลย โดยเราไม่ต้องมานั่งกดจ่ายหรือมานั่งจำมานั่งจดอยู่ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ดังนั้นนะครับมันก็หมดโอกาสนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่เราจะผิดนัดชำระหนี้และก็เสียประวัติเครดิตบูโรไปโดยปริยายเลยถึงแม้ว่ามันอาจจะเป็นเทคนิคโบราณโบราณหน่อยเนาะก็คือมันมันก็มีมานานแล้วแหละแต่ผมก็รู้สึกว่ามันยังใช้และมันยังได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มีแค่ใบสองใบก็อาจจะ สะดวกแบบนู้นมากกว่าก็ไม่ว่ากัน สำหรับเทคนิคที่สี่นั่นก็คือตรวจสอบโปรโมชั่นประจำเดือนอยู่อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งถ้าหากให้เอ่ยถึงโปรโมชั่นแล้วนะครับหลายๆคนก็คงจะชอบอ่ะมันคือแบบอะไรที่มันลดอ่ะอะไรที่มันทำให้ฉันจ่ายเงินได้มากขึ้นและคุ้มค่ามากที่สุดถูกต้องไหมครับแต่ว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะรู้สึกว่า มันยุ่งยากจังเลยต้องไปนั่งดูโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่จริงๆผมว่าง่ายกว่านั้นอีกนะ คือหากเราเคยสังเกตนะครับในบิลที่เขาส่งมาให้เราแต่ละเดือนนะครับไม่ว่าจะเป็นในอีเมลไม่ก็เป็นจดหมายเนี่ยหน้าหลังๆเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นแนบอยู่ดังนั้นนะครับหากเดือนไหนนะครับโปรโมชั่นมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราหรือการใช้จ่ายของเราเนี่ยเราก็ควรที่จะไขว่คว้ามันถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราจะได้ตัวของส่วนลดหรือโปรโมชั่นมากกว่าปกติจากจากเดิมที่เรามีการใช้จ่ายอยู่แล้วนั่นเองดังนั้นนะครับการตรวจสอบโปรโมชั่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยสำหรับเทคนิคที่ห้าก็สืบเนื่องจากเทคนิคที่สี่นั่นเอง สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปิดบัตรเครดิตใบใหม่แนะนำว่าให้ดูรายละเอียดโปรโมชั่นสำหรับผู้ถือบัตรใบใหม่เพราะว่ามันจะมีโปรโมชั่นอย่างเช่น แถมกระเป๋า แถมอะไรเอ่ยตัวของคูปองส่วนลดหรือแถมเป็นของสมนาคุณอื่นๆซึ่งหลายๆคนอ่ะคงจะเคยได้กันมาอยู่บ้างแล้วแหละถูกต้องไหมครับ โดยตรงนี้ครับธนาคารเขาจะมีการกำหนดเงื่อนไขส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของยอดการใช้จ่ายในสามสิบวันแรกในหกสิบวันแรกก็ว่ากันไปครับบางทีก็ ห้าพัน บ้างบางทีก็ หมื่นหนึ่ง สองหมื่น บ้างก็แล้วแต่ตัวของเอ่อ ธนาคารหรือว่าเงื่อนไขนั้นๆแต่หลายคนก็จะมองว่า พี่หนู มันเยอะมากเลยนะแบบเออแบบที่เขาตั้งเอาไว้อะหนูไม่น่าจะจ่ายถึงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับผมอย่าเพิ่งท้อใจไป ลองใช้เทคนิคที่ผมเคยใช้มาก่อนเนาะ คือเราอ่ะมีเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยดังนั้นเราอาจจะลองไปคุยคุยกับเขาดูว่าเออพี่มีบิลรถไหมพี่มีบิลเอ่อประกันไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมจ่ายให้นะแล้วเดี๋ยวพี่โอนเงินมาให้ผมเป็นเงินสดอ่ะเพียงเท่านี้ครับได้ตัวของวงเงินการใช้จ่ายแล้วมาโดยฟรีๆเลยโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรซะด้วยซ้ำไปแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือของฟรีนั่นเอง <laughs> ถูกต้องไหมครับอ่าใครใช้เทคนิคนี้อยู่บ้างก็แชร์ใต้คอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเทคนิคที่หกก็คือการใช้จ่ายแทนเพื่อน ฟังดูแล้วแบบไม่ดีเลยนะเออฉันต้องไปรับภาระแทนคนอื่นอะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่แบบนี้นะครับในกรณีที่เราไปช้อปปิ้งหรือไปทานข้าวกับเพื่อนๆแล้วมันมีการหารการแชร์กันนะครับและบังเอิญว่าร้านนั้นน่ะเขารับบัตรเครดิตพอดีใช่ไหมอ่ะเราก็อาสาเลยเออเดี๋ยวจ่ายจ่ายบัตรฉันไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเธอก็โอนพร้อมเพย์หรือมาให้ฉันเป็นเงินสดแล้วกันซึ่งถามว่าข้อดีที่เราได้เนี่ยคืออะไรก็คือหนึ่งก็คือว่าเราก็ได้เงินสดมาใช้ก่อนเลย บัตรเครดิตเราเข้าไปจ่ายทีหลังถูกไหม แล้วพอเรามีการจ่ายบัตรเครดิตปุ๊บมันก็มีเรื่องของอะไรครับแต้มคะแนนสะสมซึ่งคะแนนสะสมตรงนี้เนี่ยครับก็หนึ่งไปแลกตัวของคูปองส่วนลดนะครับแลกเป็นเอ่อส่วนลด top up จากราคาสินค้าอื่นๆรวมไปถึงแลกเป็นไมล์ในการลดเรื่องของตั๋วเครื่องบิน Business Class First Class ได้อีกด้วย ไม่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับบัตรเครดิตประเภทครัวของ Cashback เองหรือว่าที่ได้เงินคืนเองเราก็ได้เงินคืนนะครับจากการใช้จ่ายในครั้งนั้นมาอีกด้วย อ่าซึ่งก็ถือว่า คุ้มนะใครใช้อยู่บ้าง ยกมือขึ้นนะครับผมส่วนใครที่แบบยังไม่เคยใช้ก็ลองไปใช้ดูนะผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยสำหรับการใช้บัตรเครดิตที่มีอยู่ส่วนต่อมาเทคนิคที่เจ็ดนั่นเองเทคนิคนี้ก็จะเป็นเทคนิคเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงอ่าเพราะการใช้จ่ายเนี่ยมันก็มันก็ต้องมีความปลอดภัยในการใช้จ่ายถูกไหมครับไม่ใช่ว่าเออเราจะใช้แบบ เขาเรียกว่าไงใช้แบบไม่ได้แบบระมัดระวังนะครับเพราะว่าบางทีมันก็เคยได้ยินข่าวใช่ไหมมันมีการแฮ็กบ้างเอาไปเติมเกมบ้างซึ่งบางทีเราก็ ฉันไม่รู้เรื่องนะครับคือเราไม่รู้เรื่องเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปใช้จ่ายอย่างเช่นออฟไลน์เนี่ยอาจจะต้องปิดตัวของเลข ซี วี วี ด้านหลังสามตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันหรือห้างสรรพสินค้าก็ตามอาจจะต้องปิดไว้แต่ว่าปิดไว้เราก็ต้องจำด้วยนะเผื่อเราเอาไปใช้ในการซื้อของมันอาจจะต้องใช้ด้วยครับอันนี้ก็ฝากเรื่องความปลอดภัยสำหรับเทคนิคที่เจ็ดนั่นเองสำหรับเทคนิคที่แปดนะครับก็คือเราไม่ควรใช้บัตรเครดิตในการถอนเงินสด โอเคแหละถึงแม้ว่าเราจะเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วพอสิ้นเดือนเนี่ยรายจ่ายเรามันเยอะกว่าเงินไม่พอเราต้องการเอาเงินเนี่ยไปใช้หลายๆคนก็อาจจะเลือกวิธีว่าอ่ะ ฉันมีบัตรเครดิตฉันก็เอาบัตรเครดิตเนี่ยไปกดเงินสดจากตู้มาแต่จริงๆแล้วเนี่ยวิธีนี้เนี่ยไม่แนะนำถ้าหากฉุกเฉินเดือดร้อนจริงๆนะครับแนะนำใช้บัตรกดเงินสดจะโอเคกว่าเพราะว่าอะไรครับบัตรเครดิตเนี่ย เราไม่เพียงแต่เสียแค่ดอกเบี้ยนะเรายังเสียค่าธรรมเนียมในการกดเงินสดออกมาด้วยนะ สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆลองคิดดูสิถ้าสมมติว่าเรากดมาหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ และยังมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกจากค่าธรรมเนียมไปอีกด้วยนะ อ่ะแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็เริ่มคิดตั้งแต่วันแรกทีนี้เนี่ยเวลาเขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้คิดที่ยอดหมื่นนะสมมติว่าเรามียอดค้างอยู่ใช่ไหมอะไรก็ตามเนี่ยเออสมมติว่า สามหมื่น รวมกันแล้ว มันก็คิดยอด สามหมื่น นะไม่ได้คิดยอดหมื่นหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แนะนำเลยเอ่อสำหรับคนที่จะถอนเงินสดโดยใช้บัตรเครดิตนะครับสำหรับเทคนิคที่แปดก็ห้ามเด็ดขาด ส่วนเทคนิคที่เก้าสำหรับคนที่ต้องการที่จะกู้บ้านกู้รถนะแล้วก็อาจจะไม่เคยมีบัตรเครดิตมาก่อนตรงนี้ครับแนะนำว่าคุณต้องมีส่วนใครที่มีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยเพราะว่าเวลายื่นกู้เนี่ยนะครับเขาจะดูเรื่องของประวัติการชำระเงินของเราว่ามีการชำระเงินอย่างสม่ำเสมอไหมมีการผิดนัดชำระหนี้ไหมซึ่งหากประวัติเราดีนะครับการกู้บ้านหรือกู้รถก็จะง่ายมากเริ่มต้นจากการมีบัตรเครดิตนั่นเองดังนั้นใครที่ใช้เป็นมีวินัยในการเงินก็จะถือว่าการมีบัตรเครดิตนะครับเป็นสิทธิประโยชน์ที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รู้ตัวเองว่าเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับหรือว่าต้องผิดนัดชำระหนี้แน่เลยครับก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะมีบัตรเครดิตเพราะว่าถ้ามีแล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดปัญหามากกว่าประโยชน์นั่นเองสำหรับเทคนิคที่สิบนั่นก็คือการผ่อนสินค้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึงสิบเดือนนั่นเองโดยการผ่อนสินค้าเนี่ยนะครับก็จะมีให้เราเลือกถึงสามเดือนหกเดือนแล้วก็สูงสุดถึงสิบเดือนนั่นเองแต่สำหรับใครที่ต้องการผ่อนมากกว่านั้นเนาะยี่สิบสี่เดือนหรือว่าสามสิบหกเดือนก็แนะนำว่าเป็นการผ่อนด้วยบัตรกดเงินสดนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับผมตัวของการผ่อนเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเขาเรียกว่าไงหมุนนะครับกระแสเงินสดของเราได้โดยที่เราไม่ต้องเอาเงินสดทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับของสิ่งนั้นก็ทยอยผ่อนนะครับทีละน้อยๆน้อยๆน้อยๆแต่จริงๆแล้วครับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกันใครอยากรู้นะครับผมไปติดตามนะครับในตอนหน้าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับและชอบเทคนิค แบบนี้นะครับรวมถึงนะครับเพื่อนๆมีเทคนิคแบบไหนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก็สามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์กันได้และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเอกด้วยละกันวันนี้ตัวผมเองขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะครับ